สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเจ้าตัวนี้กันค่ะ Nissan NAVARA นะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะคะ กระจังหน้าแบบ interlock ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ เป็นเทอร์โบแปรผันค่ะตัวนี้ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ในส่วนของล้อจะเป็นล้อ กระทะขนาด สิบหก นิ้ว ให้ความแข็งแรงสำหรับลูกค้าที่จะไปบรรทุกหนัก ขนของบรรทุกของใช้งานแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ แข็งแรงจริง ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวดิสเบรก ด้านหลังจะเป็นในส่วนของตัวดัมเบรกมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะตรงนี้ ระบบกันสะเทือนหน้าอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ระบบกันสะเทือนหลังจะเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพค่ะ กระจกจะเป็นสีดำ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะ กุญแจ สตาร์ท พร้อมกุญแจรีโมท มาพร้อมกับหน้าจอ ทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto สามารถดูแผนที่ผ่านที่หน้าจอได้นะคะ ตรงนี้ ถุงลมนิรภัยจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเกียร์ของเขาจะมีทั้งหมด เจ็ด สปีด หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง คือเกียร์ อาร์ นะคะ ตรงนี้ เวลาเราจะถอยเราก็กดลงแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวแล้วก็โยกเข้าหาตัวเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์ถอยของตัว NAVARA ของเรา มาดูในส่วนของที่พักแขนกันนะคะ กล่องด้านข้างจะมีในส่วนของตัวช่องเสียบ ยู เอส บี สายชาร์จจะเป็นสายชาร์จรุ่นไหนแบบไหนสามารถใช้ได้เลยนะคะ มีมาให้เลือกเลยทั้งสองแบบ แล้วก็ในส่วนของตัวนี่ไว้ชาร์จเชื่อมต่อกับกล้องอะไรต่างๆ พวกนี้ได้แฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Open Cab นะคะ แคปเปิดกว้าง ขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยห้า มิลลิเมตรนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันนะคะ ระบบกันสะเทือนหลังก็จะเหมือนที่เมย์แจ้งไปเมื่อสักครู่เป็นระบบกันสะเทือนหลังแบบ แหนบซ้อนมาพร้อมกับตัวโชคอัพนะคะ ด้านท้ายของเขามาพร้อมกับโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ที่ดูสวย ตะขอเกี่ยว ตะขอเกี่ยวของก็จะอยู่ ด้านล่างนะคะ ตรงเนี้ยข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เราใส่ของที่มันไม่ได้เป็นชิ้นสูง ไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่ เราสามารถที่จะเกาะเกี่ยวไว้ด้านล่างได้ มันจะไม่ปลิวออกค่ะ มันจะไม่หล่นง่ายค่ะ ตรงนี้ เกาะยึดของได้ดีค่ะ ตรงนี้ ไฟเบรกดวงที่สามจะเป็นตัว แอล อี ดี นะคะ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันสามารถจุน้ำมันได้ ตรงนี้จะเป็นจุได้ แปดสิบ ลิตรค่ะ ถังน้ำมันใหญ่ เรามาดูด้านนี้กัน กล่องเก็บของ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถไว้ใช้งาน ไม่ต้องการค่างวดสูง ต้องการค่างวดเบาๆ และไม่ต้องการใช้เงินดาวน์เยอะ แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มราชการ เอส เอ็ม อี หรือลูกค้าเก่านะคะ เข้ามาดูได้ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โทรเข้ามาสอบถามที่ที่ปรึกษาการขายก่อนก็ได้นะคะ ว่าเงื่อนไขมันเป็นยังไง อยากปรึกษาเรื่องทำสัญญา ว่าจะผ่านไหม มันยากไหม ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ยังไม่ตัดสินใจซื้อ ยังไม่ พร้อมไม่เป็นไร อยากจะปรึกษาไว้ก่อน อยากจะเตรียมเอกสารก่อนให้พร้อมก็คุยกันได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเมย์จะให้เบอร์โทรเมย์ไว้ แล้วก็ลูกค้าก็ลองโทรเข้ามาคุยกับเมย์ดูได้ ตัวนี้พูดเลยว่ามันคุ้มจริงๆ ไม่ได้ใช้เงินดาวน์เลยแหละ เอากันแบบอย่างนี้เลย โปรโมชั่นมันมีค่อนข้างเยอะ รถมันเหลืออยู่แค่ไม่กี่คันแล้วนะตอนนี้ ยังไงฝากติดตามและฝาก Nissan NAVARA ตัวนี้ไว้ให้พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ